สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ เขามีอะไร
ใช่
โอ้ป้าคำใสวันนี้คงจะดวงดีนะคะ
มันจะเป็นชุดเลยลูก
มี เอฟ ซี มา มี เอฟซี มาอุดหนุนแล้ว
ไม่ใหญ่ สวมดูได้มีกระจก
ไม่ใช่ว่าแม่เขา
เนี่ย
อืม
แม่อีกแม่หนึ่ง
อ่า แม่เขาไซส์เบอร์อะไรแต่ก่อนลูก เบอร์ L หรือเบอร์
อืม
เออได้เออจ้า
มาจากนครปฐมนะตรงดิ่งมาลงรถมาก็
ได้แล้วป้าคำใส
โอ้ย
เข้าบ้านป้าคำใสก่อนเลย
ว่าจะอ่าอุดหนุนป้าคำใสอู้ป้าคำใสดีใจจนขนคิงลุก
อื
เออซื้ออันนี้ของผู้ชายลูก
ม
ของผู้ชายก็เนี่ย แบบเสื้อลุงพลไงเออสีเขียว
เนี่ย ให้พ่อใส่
ใส่ไปนู่นไปนี่ซักแล้วมันนุ่มผ้าฝ้ายแท้อุ้ยตกแล้ว
อืมสีเหลืองก็สวยนะ สีเหลือง
ป้าก็เอาไซส์ป้ามานะเอาเผื่อไซส์คนเบอร์ เอ็กซ์ มามั่งสิ
เออเบอร์
นี่เบอร์อะไร
เอ็กซ์ แอล ใหญ่
เออก็ใหญ่ไงเปล่าไม่ใช่ว่าบางทีเขาจะหาตัวเล็กๆอย่างเนี้ย
เออ อ่าตัวเล็กเหรอ
ผู้ชายเขาหั่นใส่แล้วมัน
มีมีค่ะตัวเล็ก
ไอ้นั่นไป
ตัวเล็กมีนะคะ
ของผู้ชายอะนะ
ร้านป้าคำใสจะแตกไหมวันนี้
จ้าของผู้ชายนะเนี่ย ตัวเล็กมี นี่ค่ะ
เออเออเนี่ยขนาดเนี้ยพ่อใส่ได้เนี่ย
เพราะว่าหาไซส์เยอะ
ใส่ได้
อ่านี่ค่ะมาก็ตรงดิ่งมาเลยนะคะ
คงจะได้ขายหลายตัวอยู่เนาะ
ใส่ได้
อ่า
ไปคำชะโนดมา
ฮะไปคำชะโนดมาแล้วเหรอคะ
อ่าฮะก็มาแวะที่นี่เดี๋ยวก็ไปพัก
อืม
ใหญ่กว่านี้หน่อย
ที่นครที
ได้ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็
่ อะไรนะ
อืม
นครพนม
อ
อ๋อ จะไปต่อืนครพนม
ม
เจ้าสีไหนลูก
อีกอ๋อ ค่ะ
เออสีเข้ม สีเข้มเหมือนอ่าที่อ่า
เอฟ ซีมาก็มา
นั้นใส่เนาะ
ช่วยอุดหนุนป้าคำใสตลอดนั่นแหละป้าคำใสก็ได้ร้านแค่ร้านเดียวก็มี
อืม อืม โอ้นั่นไงเบอร์เล็กน่ะน่ะน่ะ อ๋อ
เอฟ ซี ก็มา
อืมอืมอ่ะนั่งเลยอ่ะ
ซื้อ
นั่งเลย
พอได้ขาย
เออเนี่ยมันจะใส่
อืม
อืมเนาะ
โอ้ก็ชมนะ
มีอะไรนะ พี่พี
แม่ถินค่ะ
เนี่ย
เออ
เปลี่ยนมาตรงนี้แล้วครับ
เอ้ย
เปลี่ยนมาเป็นแม่
แบบรู้จัก
หรือจะเอาสีเหลืองหรือ
แม่เจ้ยแล้ว
เออรู้จักแต่เวลาพอมาเจอหน้าจริงๆ
จะเอาสีฟ้า บางคนก็บอกว่าวัน
จำไม่
จำ
อะไร
ได้
นึกไม่ออกว่าคนนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรอย่างเงี้
ของสี
จ้ะ
ย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เนาะ
แต่เวลาเราดูตรงนั้นเรารู้คนไหนใครใคร
อ๋อ ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่บางทีไม่นั่นก็
ว่ามัน
ไม่ได้ไม่ว่างดูก็กดกดไลค์ให้ก่อน
อันนั้นก็สองร้อยห้าสิบลูก
ค่ะ
แม่แม่ไม่เอากระโปรงนี่หรอ
นั่นแหละ
ไหน
อ่าชุดแสกคือไม่ต้องถามหาอ่ะ
ไม่ไม่เอาแม่แม่เอากางเกงตัวนี้พอ
ไม่ต้องถามหา เออ สวยแล้วล่ะ
ตัวนี้ตัวเดียว
จ้ะก็สี่ตัวก็พัน
อืม
หนูก็เอาคลุมเข่าก็ได้ ถ้าไม่อยากได้ลึกนะลูก มีกระเป๋าหมด อืม ดีใจ
โอ้ถ่ายได้เหรอ
เวลา เวลาถ่ายเวลา
นะคะ แต่อันนั้นเสื้อคลุมลูก
ถ่ายถ่าย
อยากได้แบบไหนก็ได้
ถ่าย ไอ้นั่นไปอ่ะก็แลมีแต่คนคึกคักแต่ไม่เคยเห็นแบบเงียบๆเห็นแต่ใน
อืม
อืม
โทรศัพท์คึกคักอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
จ้ะ
อ่าเท่านี้ไหมหรือใหญ่กว่า จริงๆ
ไหนพอๆกับลุงจิมนั่นแหละ
เออใส่ได้ค่ะนี่ตัวที่เบอร์ L
อืมลุงจิมเนี่ย
อืม
สูงใหญ่สูงหน่อยแต่ก็หุ่นพอๆกัน สูงผอม
พอกันละตัวนั้นเหรอลูก
ผมผมน้ำหนักห้าสิบเองนะ
อ่ะ
จ้ะ
อืมนี่ไงอืม
ใคร แม่เหรอ
เอฟซี มาจากไหนนะ
แม่ไม่ได้เออแม่เอากางเกง
มาจาก แม่มาจากจังหวัดไหน
นครปฐม
นครถม
นครธม
หุ้ย
ที่เดียวกับนาที
อ่าที่เดียวกันนะเนี่ย
จะมาถามนาทีลืมนครปฐมแล้วเหรอ
จังหวัดกำลังดัง
จ้ะเอาตัวนี้ให้
อืมอ๋อ
จังหวัดกำลังดังนะ
ใช่ใช่
กำลังกำลังดัง
สองร้อยห้าสิบ
ดังมากเลยแหละ
เดี๋ยวนี้อะไรคือหาอะไรวิ่งหากำนันก่อน
วิ่งหากำนันก็
อืม
เออ
กำลังดังแต่เงียบไปแล้วเนาะเงียบแล้วแหละ
กำนันเออ เนี่ยตอนนี้ก็มีนี่ไง
ลูกก็น่าจะเอากระโปรงด้วยนะลูก
ไอ้พ่อค้าหมู
โอ
มันจะได้ใส่
้
ยิงสัตวแพทย์ไง
อืมกระโปรงสวยเลยนะ
โอ้ดังอีกแล้ว
ดังอีกแล้ว
ลูก
ดังอีกแล้วอ่ะ
เออ
ก็ดีคนจะได้รู้จัก
เนี่ย
โอ้นครปฐมมาดังอยู่แล้ว
ก็สวย
เออนั่นแหละคนดังอยู่แล้วอ่า
นครปฐมมี พระปฐมเจดีย์
ใช่
เท่าไหร่หรอ
อืม
เคยไปสองครั้งแล้ว
ฮะ เคยไปไหม
อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
อืม
เออ
ถ้าเอาอีกหนึ่งตัวก็พันหนึ่งค่ะ
ดูนาทีเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าคนนครปฐมมัน
สี่ตัวก็พันลูก
อะไรขนาดไหน
<laughs>
ใจถึงขนาดไหน
เออ
คนนครปฐมใจถึง
คนเนาะ ใจถึงมากเลย
ใช่
นครปฐมนี่ก็จะมีโรงเรียนในร้อยตำรวจเนาะ
มากเลย
โอ้อุดหนุนป้าคำใสนะคะมี
อ่ามีมีที่
โอ้โ
เสื้อแล้วก็มี
โรงเรียน โรงเรียน
สาธุ
ห
สามพราน
ไปเลยนะ
ดีใจจังเลยนะคะ
มีเสื้อแล้วก็มี
นครปฐมก็ถ้าใน
นี่ค่ะอุ้ย
กางเกง
อำเภอ
จ้าเอ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ใครอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้
ยัง
<laughs> ทำไมน่ารักจังลูก
ย ทำไมน่ารักจังอ้าวทำไมไม่ใส่กางเกงล่ะจ๊ะ
ทั้งถ่ายสูงๆไว้นะ โอ้ถ่ายสูงๆ
อืมอ้าวไม่ใส่
ร้อน
ไว้ถ่ายสูงๆไว้
กระโปรงอะคะหนูขา
ถ่ายสูงๆไว้
พรหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ย
ถ่ายสูงๆไว้
หรือให้คุณแม่
อุ้ย
เจ้ยถ่ายสูงๆไว้ถ่ายไปครึ่งตัว
เอาลูก ให้คุณแม่เอาหรือเจ้าเอา
อุ้ ยอุ้ย
โอ้ยน่ารักมากเลย
น่ารักจริงๆ
น่ารัก
เออ
เนาะ
มากเลย
เนี่ยแม่จะให้
ตุ้ยนุ้ย
อุ้ย
เออน่ารัก
เออเออป้าป้า
อืม
ให้พร
กำใจเขาให้พรเก่ง
เออ
จำ
อืม
จะจะให้คุณแม่หรือจะให้คุณลูก
ได้ ให้คุณลูกค่ะคุณ
เอาให้
เออให้คุณลูกเพราะว่าแม่แก่แล้วเนาะแบกไม่ไม่ไหวหรอก
แม่ คุณแม่เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทำมาค้าคือคุณแม่เหนื่อยกันนี้
อันนี้ลูกทำอย่างนี้เออกอบเอาเงินตรง
อืม
เออเกาะเกาะแม่ไว้
ตวงเลยลูกเออนี่แหละ
อืม
อืม
ก็ชื่อ
ใครมาอีกแล้ว
ชื่อเจ้า ชื่อจริงหรือชื่อเล่นค่ะ ชื่อเล่นที่เขาเรียก
ชื่อ
เปิ้ลนะคะ
ก็เป็น เอฟ ซี มาจากนครปฐมนะครับ
อืมให้พรนะ
อา
ค่ะ
ก็ซื้อกางเกง
กด
มา
หนึ่ง
คอมเมนต์ให้
แล้วก็มาคำ
ตัวแล้วเสื้ออีก
ทุกคอมเมนต์ทุกช่อง
ป้า
สอง
นะเนาะ
คำใสนะคะได้
ตัวนะคะ
คอมเมนต์
ขาย
ก็นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
ทีไม่มีเวลาดูเลยไม่
ครับ
ก็จะให้พรแล้วนะคะ
ขอให้หันซ้ายหันมาหัน
เมื่อกี้ก็ไป
ข้ามเป็นเจ้าหัวล้าน
ไหว้องค์ปู่มาแล้วเนาะ
ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน
ใช่
วันนี้แม่ก็กำลัง
มือสองข้างเริ่มจับอะไรก็
นี่ลูกหลานเขาพวกลูกหลานพวกพี่
อืมให้พร
พร
ปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสีทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล
น้องเขาบอกว่าถ้าอยากจะมา ก็มานะ ว่าแม่ยังแข็งแรงดีมาเหอะ
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอยากจะมาแล้วไม่แข็งแรงแล้วจะมานั่ง
ให้เงินเข้าให้หากคน ขอให้อยู่
มาไกลๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ไหวเขาก็เลย
จ้ะ
ใช่
ขอให้สุขภาพ
พามา
จ้ะ
แข็งแรงหลับตาค้า
นี่เขาพามาโดยเฉพาะเลยนะโดยตรงเลย
อืม
โอ้ไกลนะ
อืม
อยากไหว้
นครปฐม
กระเป๋าทุกวัน
พญานาค
กว่าจะมาถึง
ทุกวัน
จ้ะ
ครอบครัวของคุณขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลคิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด
ดีนะไม่ได้ห่มขาวถ้าห่มขาวเหมือนแม่ชีใหุ้ก่อนเลย
สาธ
สวยน่ารักจังเลยนี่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 
โอ้
อุ้ยหน้าตี
ยเหมือน
หวัดดี
จัง
แม่
หวัดดี
เลย
เป๊ะ
หวัดดี
ขอ
เลย
หวัดดีก่อนค่ะ
ให้โตขึ้นมาก็เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกเด้อ
ตุ๊กตาเลย
<chuckles> ตุ๊กตา
ตุ๊กตาน้อยพอนะ
โชคดีนะคะ
จ้าขอบคุณ
จ้าจ้าขอบคุณ
อืมค่ะ
นะคะ เดินทาง
ค่ะ
ค่ะ
ปลอดภัยนะค
ขอบคุณนะค
ค
ะ
ะ
่ะ
โอ้ย มาก็ได้มาอุดหนุนป้าคำใสเลยเนาะ
พี่แม่ผมเพิ่งเห็นนะนี่
ได้
อ่ะมันมาใหม่
เออมีทองด้วยแม่
ร้านแตกอีกแล้วป้าคำใสยิ้มเลย
เออมีทองก็มีแต่ทองแหละเจ้าว่าจะอุดหนุนตัวนี้
เพราะว่าได้ขายของแล้วนะคะ
โอ้ยจะขายให้ถูกๆเอาไหมลุงจิม
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแม่นะเดี๋ยว
ขายของอีกแล
นั่น
นะแม่เด้อ้
วนะคะ
เดี๋ยวแล
ใจเย็นๆแม่ใจ้เย็นๆ
วเดี๋ยวแล้วสามปีแล้วลุงจิมว่าจะซื้อช่วยยังไม่ได้ซื้อเลย
โอ้ยผ้าถุง
เกินไป
สวยๆนะเอามาโชว์หน่อยสิเผื่อ
อืมโอ้ยอันนี้ก็มาใหม่นี่
อ่ะก็ได้สีสีเขียวๆนะก็มาเออนี่ก็สวย
นี่ก็มาใหม่นี่
อืมโอ
นะเนี่ยเนี่ยอุ้
เฮ้ย
้
ย
คุณหญิงคุณนายเขาใส่ด้วยแม่
นี่คุณหญิงคุณนายโอ้ยถ้าเราใส่จะเป็นคุณนายไหมเนี่ย
โอ้ใส่ก็เป็นคุณนาย
เป็น
อืม
อ่ะ
ลองลุงจิมซื้อให้สักตัวหนึ่งปีใหม่
อืมรับรองนะอย่าลืมนะลุงจิม
เออ ซื้อให้บ้างอะไรก็ได้อะไรก็อ่าฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ซื้อให้หน่อยโอ้ยหายแล้วโอ้วิ่งแล้วโอ้โห
ไป วิ่งไปเอาเงินละยาย
น้ำใจวิ่งไปเอาเงินมาแล้วนะคะอุ้ยอันนี้น่ะสามปีแล้วลุงจิมมี่ว่าจะซื้อไปแต่ยังไม่ซื้ออันนี้ฮันนี่ใส่แล้วพอดีเป๊ะ
นะ เป๊ะเลยนะ
เออ
ทันใจก็ฮันนี่ก็ซื้อให้ไป
โอ้ โอ้สงสัยจะเป็น
สามสิบเอ็ด
ยาย
หุ่นหุ่นยายให้นี่จะใส่ได้ไหมนี่
ของขวัญของขวัญ ได้
ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อเลยเอาใส่ให้ดูเลย
อ่า อืม อืมนั่นน่ะ
ใส่แล้วเป้งเลยนะ
นั่น
ก็ถือว่าเป็นของขวัญเนาะถูกหวยก็ซื้อให้อ่า
อืม เออ
น้องให้นุ่งให้พี่
รถอะไรวิ่งจวดจัดจวดจัดเลย
โอ
บ้าง้เนาะ
ยนะคะนะโอ้โห
สวย
มี
กุหลาบเลยนะ
จริงๆนะ
กระเป๋าด้วยมีกุหลาบด้วยมีความหมายด้วย
ไม่ใช่ กุหลาบนะเนี่ยโอ้ยกุหลาบนะคะ
อืม
โอ
มาให้ม่สดๆนั่นนี่
ย อ่าเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยมาวันนี้ก็ขอให้ลุง้จิมมี่ใจอ่อนบ้างเถิดให้ซื้อให้นันนี่หน่อย
อืมค่ะ โอ ย เห็นแล้ว สาธุสาธุ สาธุสาธุ
จะได้ใส่ไปวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะก็คือลุง
โอ้ให้ผมใส่ไปเลยบ่แม่
อ้าวก็ซื้อให้ฮันนี่
โว้วาสร้างวาแหละ
เออจะได้ใส่เนาะ โอ้ยสั่งว่าสั่งว่า
ใส่โอ้ยมีมีสองตัวนะคะเอาตัดมาเป็นตัวอย่างนี่เนี่ย
นั่นนั่น อ่าลุงจิมลุงจิมลุง
ลุง
เอา
จิมมา
จิมวิ่งแล้วนะคะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเอาใส่เลย
ไปลี้แล้วนะคะเอฟซี
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งแล้วนะคะ
เพราะว่าใส่ได้จริง
โอ้โหเนี่ย
ใส่ดูซิใส่ดูซิ
ๆใส่แล้วก็สวยจริงๆ
เฮ้ยอย่ามาถอดตอนนี้เด้อยายเด้อ
เออใส่เลย
อ้าวเราก็หลบมุมกล้องก่อนนะครับทุกท่านนะ เป็นมุมกล้องที่เราต้องอ่าโอ้ยายให้นี่ใส่โชว์ในช่องเพิ่นเลยนะ
เออโชว์เลยค่ะ
ใส่โชว์ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามี
ไม่เป็นไรเออ
ติดเอวแม่ติดเอว
บ่ติด
โอ้คน
อีหยังมันสิติด
คนอยากขายก็อยากขายพุ่นน่ะบ่พานอด โอ้ยบ่ได้
ปานมันคากางเก ง
ไอ้คนอยากใส่เอาแม่ไอ้คนอยากได้ก็อยากได้
โอ้ได้ครึ่งเดียว
ไอ้คน
ได้ครึ่งเดียวโอ
ได้ได้ได้
้ ย
เห็นปะ
มันติดอันนี้ค่ะมันติดมันติด
เห็นไหมล่ะลุงจิม
โอ
กางเกงนี่เอา
นี
้
ส่องดูสิ
่ ลุงจิมได้จ่ายนะตอนนี้โอ
โอ้้ย
ยเห็นไหมล่ะ
โอ้ ใส่ดูแล้วก็สวยเหมือนกันเนาะ
เส้นย่ายโลดละเจ้านั่นนะ
โอ้ยนี่สวย
ขายไปแห่งทรงเมื่ออเมริกาอยู่
ฮะ โอ้ยนี่สวยนะลุงจิม
อ่า
สวยอีหลีเนาะ
ครับ
ได้
สำหรับ
ได้ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ลุยสวยเลยนะคะเอฟ
มาแม่วนมา
ซี
อันนี้ครับ
ถ้าไม่ติดกางเกงนี้จะสวยปิ้งเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เออเห็นไหมเห็นไหมเออ
นะฮันนี่น่ะ
เอาให้ยายเจ้ยไปใส่ลองดูยายเจ้ย
ใส่สีแดงวันนี้
อืม
เจ้ยใส่ดูสิเจ้ย
อายเจ้ยเจ้ยใส่ดูให้เจ้ยใส่
เอา
เจ้ยใส่
โชว์ โชว์หมดทุกคนเลย เอาถอดแล้วครับ เอา
เอาถอดแล้ว
โอ้ยคลิปนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงเด้อทุกท่านเด้อ
โอ้ ย ลูกเอ้ยหลานเอ้ย
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับข้าวยาพานะครับ ข้าวยาพา
อ่ะมาเจ้ย
สวยสวยสวยแล้วนะคะ
เอามาใส่
เอฟ ซี ก็มานะท่านมาก็มาจอดรถตรง
ก็ขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็
อืม
กว้าง
จบลงแค่นี้นะ
อ่ะ
จอด
คะ
อ่า
ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์
อ่าอ่ะเจ้ย
ท่าน
กดกระดิ่ง
เจ้ยจบคลิปก่อนไม่ต้องใส่ก็ได้อ่ะจบคลิป
เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาทุกท่านไป
อันนี้นะคะคลิปนี้นะคะผ้าสวยๆนะอ่ะ
อ่าแล้วใคร
ปิ๊บเออจ้ะ
ชอบใครดอกกุหลาบนะคะซื้อเลยค่ะ
ครบยัง ครบแล้วอ่ะครบนะอ่ะจะต่อของฉัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครบแล้วก็ค่อยได้
สวัสดีค่ะ
โอ้ย